สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางจะพาพี่ๆ ไปหาของหวานกินกันนะคะ เมื่อยๆ ร้อนๆ แบบนี้จะต้องมีอิหยังหวานๆ กินนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ฟางจะพาไปกินหยังนะคะ อยู่แถวนี้ละค่ะ ไปค่ะ พี่ก็จะเห็นแล้วล่ะมันคืออิหยัง เพราะว่ามันก็คงจะมีอยู่แนวเดียวค่ะ อิหยังที่หวานๆ อยู่ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เกี่ยวข้าวทุ่งนาเจอแดดร้อนๆ ไปบ่ไหวค่ะ วินแดดบักคักเลย แต่ฟางจะบ่ค่อยกินน้ำอัดลม แต่ว่าฟางก็คงจะเป็นโรคเบาหวานในข้างหน้าอยู่เบิ่งทรง <laughs> เห็นหรือยังคะว่ามันคืออิหยัง นี่ค่ะ อ้อยสายน้ำผึ้งนะคะ นี่เฮาก็จะมาตัดอ้อยกินกันค่ะ ฟางบ่มีเครื่องบด ถ้ามีเครื่องบดนี่ บ่ยั้งเลยนี่ <laughs> กินมื้อละลำสองลำนะคะ กินหลายบ่ได้ ช่วงนั้นติดอ้อยหนัก กินอ้อยได้ทุกมื้อทุกเว็นจนว่าแข้วมีปัญหาเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องเบาลงมาหน่อย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดอ้อยกัน ไปค่ะ ตัดอ้อยกัน เอาลำนี้ก็แล้วกันค่ะ ลำนี้น้อยดี น่าจะกัดง่าย พอสิไปเป็นพนักงานตัดอ้อยได้บ่ ว้าย ส่วนอันนี้ที่มันบ่ค่อยหวานนะคะ เราก็จะทำการเอาไปเหน็บปลูกต่อค่ะ เฉาะแบบนี้ได้เลย นี่ก็ไปเสียบไว้จั่งซี้ค่ะ ก้นดินแล้วก็เสียบเลย นี่ ได้สองท่อน เดี๋ยวไปหาหม่องเสียบกันค่ะ เอ้า แล้วส่วนลำที่เพิ่งตัดไปล่ะ <laughs> อ้าว อ้าว เพิ่งคือเหลียวบ่เห็น อ๋อ อยู่นี่ สักอยู่นี่ <laughs> นี่ค่ะ ส่วนอันที่เราจะต้องเอาไปกิน อันนี้เป็นอ้อยสายน้ำผึ้งค่ะ จะหวานหอมมาก มันก็มีลำอวบกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเอาอีกลำหนึ่งดีกว่าเนาะค่ะ ระหว่างลำนี้กับลำนี้ ลำใดดีนา ลำนี้น่าจะหวานมากเลย เพราะว่าแก่จัด ลำนี้แล้วกันค่ะ แล้วมันติด ติดเพราะไอ้ ติดปั๊มไม่น้ำกับฟันยากค่ะ อวบอ้วนมาก แต่ตอนกัดเราต้องผ่าครึ่งนะคะ ไม่งั้นแข้วหักได้เลยนะเนี่ย ได้สองลำค่ะ ไป กินส่ำนี้ก็พอแล้ว กินหลายบ่ได้ค่ะ ต้องห้ามตัวเองไว้เด้อ ไม่งั้นแข้วเดี๋ยวได้ไปหาหมออีกเด้ ก็จั่งเอาสับไปปลูกเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าฟางก็สิไปปลูกไสบุค่ะ เต็มพื้นที่ไปหมดแล้ว ได้สี่ลำมาค่ะ เอาไปเหน็บหาหม่องปลูกกันบัดทีนี้ค่ะ เฮาแบกอ้อยไปหาหม่องปลูกกันค่ะ มันจะต้องปลูกเอามาทิ้งไว้เลย มันจะแห้งค่ะ ต้องปลูกไปเลย แต่ว่าเท่าที่เห็นตอนนี้ก็คงสิบ่มีหม่องปลูก <laughs> เพราะว่าสวนฟางตอนนี้เต็ม เต็มทุกพื้นที่ คิดว่าจะมาเหน็บไว้ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าก็เพิ่งจะเหน็บไปนะคะ ป่งแล้ว เดี๋ยวจะให้พี่ๆเบิ่งไกลๆค่ะ ว่าอันที่ฟางกินไปแล้วฟางเอามาเหน็บปลูกไว้มันเป็นจั่งใดแล้วนะคะ ตรงนี้แล้วกันค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ อันที่ฟางเอามาปลูกนะคะ นี่พี่ๆเห็นบ่ว่าฟางกินแล้วฟางก็จะมาเหน็บปลูกไว้แบบนี้ มันก็จะแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ฟางก็จะได้อ้อยกินเรื่อยๆเลย โน่นยาวไปโน่นนะคะ บางอันก็บ่รอดค่ะ บางอันก็บ่ขึ้นนะคะ เห็นบ่คะ เนี่ย เดี๋ยวไปข้างนี่เต็มเลยค่ะ บ่มีหยังใหญ่ดอกค่ะ มันปลูกใส่กันหลายคักโพด นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ นี่ก็เป็นอ้อยนะคะ นี่ที่ว่ากินแล้วเอามาเหน็บไว้แบบนี้เลย ก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้ล่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวฟางจะต้องไปหาหม่องปลูกก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ที่ปลูกอีกหนึ่งอัน ฟางขุดไว้แล้วนะคะ นี่ฟางก็จะวางไว้แบบนี้เลย แล้วก็เอาดินถม ง่ายมากค่ะ แล้วก็ค่อยมาหดน้ำเอา แล้วเดี๋ยวค่อยให้มันติดก่อนนะคะ ยังค่อยเอาปุ๋ยมาใส่ นี่ มีดอเนกประสงค์ <laughs> นี่แหละค่ะ เอาไว้แบบนี้ เดี๋ยวมันก็จะแตกกิ่งออกมา เป็นใบออกมา เท่าที่ฟางให้เห็นก่อนหน้านี้นะคะ นี่เห็นบ่คะ ตาตรงนี้ล่ะค่ะ ที่จะเฮ็ดให้มันแตก ประมาณนี้ล่ะค่ะ ปลูกอ้อยค่ะ นี่ล่ะปลูกแบบง่ายๆของฟางค่ะ บ่เฮ็ดหยังยากเลย นี่ สวนตอนนี้เต็มพื้นที่มากค่ะ นะคะ เดี๋ยวฟางขอเอานี่ไปปลูกก่อนนะคะ ที่เหลืออีกสามท่อน เดี๋ยวเราไปกินอ้อยกันค่ะ เนี่ยค่ะ อ้อย กินได้ตลอดเลย อ้อยสายน้ำผึ้งค่ะ <laughs> สายน้ำผึ้งค่ะ ลำอวบๆนะคะ ลำผอมๆก็มีค่ะ จะเป็นอ้อยฟางกะตัดกินได้หลายรอบค่ะ ตัดไปมันก็แตกขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ นี่ อ้อยที่ปลูกไว้บ้านสวนค่ะ มีสิ่งที่เพิ่งตัดไป อันนี้เป็นหยังคือตัดสูง เพราะมันได้ผูกเสานี้ไว้ค่ะ ก็เลยเหลือไว้แบบนั้นล่ะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวก็แตกมาใหม่ ไปค่ะ นี่อ้อยที่ตัดไว้นะคะ เราก็ต้องไปกินอ้อยกันสักพัก ก่อนที่ฟางจะต้องเอากับข้าวไปส่งรถเกี่ยวอีกรอบเที่ยงเนาะค่ะ ขอพักเบรกก่อน อันนี้ก็จะเป็นเศษซากที่ฟางน้อยกินไว้ค่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะ เมื่อยตอนใดก็ตัดอ้อยกิน เศษซากที่เหลือจะสภาพอยู่แบบนี้ค่ะ มาค่ะ กินอ้อยกัน ต้องฟ้าวทำเวลาสักนิดหนึ่ง นี่คือทรงสิสีบ่เข้า ฟางก็บ่ได้เซียนปานใดเด้อค่ะ เฮ็ดกินเองได้ <laughs> ซื่อๆ เล็มออกสักนิดนึงค่ะ มันจะแข็ง เล็มออกไป กัดจะได้กัดง่ายค่ะ ถามว่าเล็มแล้วเหลือหน่อยนิดเดียวนี่แหละค่ะ กัดง่าย นี่ค่ะ มือดำบ่เนาะ <laughs> อ้อยหวานๆ นะคะ มาค่ะ อ้อยจักคำนำฟางบ่ค่ะ ฟางแบ่งให้ ชื่นใจ จากสภาพแบบร้อนๆ นี่ค่ะ ได้หวานๆ นี่ ดีมากเลย ชื่นใจมาก มันเป็นอะไรที่ดีต่อใจของฟางมากค่ะ ฟางมักกินอ้อยบักคักจนพ่อต้องปลูกให้ ที่พี่ๆ เห็นก็จะเป็นพ่อปลูกนะคะ แต่ส่วนหลายที่เป็นกอใหญ่ๆ พ่อเป็นคนปลูกค่ะ อันที่น้อยๆ ที่ฟางเพิ่งไปเหน็บเองนะคะ ดีมาก ผู้ใดที่ชอบหวานๆ ต้องอันนี้เลย อ้อยสายน้ำผึ้งค่ะ แต่ช่วงแรกๆ ที่แข้วยังดีๆ อยู่ จะกินหมดมื้อเลยค่ะ มื้อละ 10 ลำก็กินได้ แต่ตอนนี้ มื้อละข้อสองข้อก็เอาพอเนาะค่ะ เดี๋ยวแข้วสิพังอีก อนาคตข้างหน้าก็สิเป็นเบาหวานบ่รู้ก็บ่รู้คือกันค่ะ แต่ว่ามักกินหวานคักเลย ไปค่ะ คลิปนี้ฟางก็พาพี่ๆ มากินอ้อยเนาะค่ะ กินอ้อยโชว์เฉยๆ บ่มีหยังค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ฟางจะต้องไปเฮ็ดแนวกินให้ทีมงานรถเกี่ยวของฟางแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวฟางปอกให้ใหม่ อันนี้ฟางกินไปแล้ว